ดีสบายดีแา่เดินทางในซอปกอ,ปอล่าวท่านผู้ชมโอ้ยติดแล้วแล้วติดแล้วติดแล้วท่านผู้ชมแล้วติดแล้ว โอ้โหนี่ห้อยครับเออแล้วซื้อแล้วซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยหัวผมมีขี้ต้มกไปบายอะได้มีขี้ต้มลงโลดเออนี่แหละนี่นี่แหละตั้งก็ไปทางนี่ละ ลุยโคนลุยโคนท่านผู้ชมรถลุยโคน <c oughs> ไทยบุคคลโอ้โสาสาหนามแล้วสาหนามนะท่านผ้มตีแล้วตีแล้วตีแล้วโอ้โหจะได้ปะ่ใ่บรูปว่าคนนเนี่เนี่ท่านผ้มเลยจะพานเสร็จเดียว ô ô ô lùi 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 ô nhà vui mà thằng. <laughs> thôi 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 ô <laughs> làm oh, chủ ผลมมเลละตสนามไม่ทำมุกซ้อมสนามสนามรถติดรถติดยังมุกตอนยังมุกตอนว่ามันมองได้ตื่นมองได้ลึกนะมุกซ้ชม

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ไปุ้งเขานะขัขน้นกินเลยขัน้นกินเลยันกเยอเติมซ้อนวะอ้อกระ <c ười> ติดท่านผู้ชมสำหรับคีนีเฮ้ากันจได้ไปยู่รดกันสำหรับคีรีเจ้าเปรยนานีด้ท่านผู้ชมไปโฟไปพ,พ,ไปพ,พไปป้ลคลิปนาไปป้าท่านผู้ชมลาไปก่อนครับ